Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i สตาร์ทติดได้ แต่เร่งไม่ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูแรงดันปั๊มติ๊กกัน แรงดันปั๊มติ๊กที่ดีนะ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on เข็มตัวเนี้ยต้องวิ่งมาที่ขีดแดงที่ผมขีดไว้นี่นะ อันนี้คือปกติ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ หรือไม่มีเลยเนี่ยแสดงว่า มอเตอร์มอเตอร์ปั๊มติ๊กมีปัญหานะ เดี๋ยวจะ test ให้ดู เพียงแค่ต่ออุปกรณ์ ตัววัดแรงดัน เราก็รู้เลยนะ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะ สังเกต เกจวัดแรงดันมันวิ่งขึ้น มันวิ่งขึ้นแต่มันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ผมต้องการนะผมต้องการวิ่งขึ้นให้วิ่งขึ้น ที่ตำแหน่งนี้ ซึ่งมันวิ่งได้แค่นี้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้รู้ได้แล้วว่า มอเตอร์ปั๊มของเราเนี่ยสร้างแรงดันไม่ได้นะ ก็เลยทำให้รถคันนี้ สตาร์ทติด ในรอบเดินเบาติดได้แต่ว่าเวลาเราจะเร่งเครื่องออกตัวเนี่ยออกตัวแทบจะไม่ได้เลยนะ ใครใช้ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะ แรงดันที่ดีต้อง สามบาร์นะครับตัวนี้มันสร้างได้ประมาณแค่บาร์นิดๆ เคสนี้เราเปลี่ยน มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ไส้กรองปั๊มติ๊กเราก็ยังใช้ตัวเดิม O-ring ปั๊มเราก็ใช้ตัวเดิมเพราะว่าเราใช้การซ่อมแบบ เคสประหยัดนะ เดี๋ยวมาสตาร์ท ให้ชมกัน โอเค ใครใช้ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i แล้วเจอปัญหาสตาร์ทติดได้แต่เร่งไม่ขึ้น เข้าเกียร์นี้ออกตัวแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยให้ดูเคสนี้เป็นแนวทางนะ อันนี้พบปัญหาความเสียหายที่มอเตอร์ปั๊มสร้างแรงดันปั๊มไม่ได้ ตามที่เครื่องยนต์ต้องการเราก็จัดการเป็นแค่ตัวนี้ โอเค